มีหลากหลายพื้นที่ครับยังคงมีการจัดกิจกรรมที่สนับสนุน Pride Month นะครับสนับสนุนความหลากหลายทางเพศนะครับอย่างเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อน Pride Month สร้างความเป็นธรรมความเสมอภาคความเท่าเทียมและพิทักษ์สิทธิของประชาชนครับโดยจัดกิจกรรมขึ้นที่ลานโบสถ์ร้อยเอ็ดนะครับบึงพระลานชัยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดมีนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานครับมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมงานมีกิจกรรมบนเวทีครับเพื่อเป็นการรณรงค์และสร้างการรับรู้ถึงความเป็นธรรมความเสมอภาคความเท่าเทียมทางเพศและสิทธิเสรีภาพของประชาชนและมีขบวนขับเดินรณรงค์ของพี่น้องชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ที่มีความหลากหลายเชิงสร้างสรรค์ถึงความเสมอภาคทางเพศนะครับของประชาชนซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานครับโดยการจัดงานในเทนี้ครับก็เพื่อให้รู้ว่าเสรีภาพความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสนอเสมอกันนะครับและบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายมีสิทธิเสรีภาพนะครับและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมของคนทุกกลุ่มผลักดันให้มีกฎหมายสนับสนุนนะครับความเท่าเทียมทางเพศเพื่อให้ประชาชนทุกคนนะครับได้รับการยอมรับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมเสมอภาคโดยบ่มีการแบ่งแยกเพศนั่นเองครับ